สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนหน่วย ผักและผลไม้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่อง วิธีการรับประทานผลไม้ รสชาติของผลไม้ ประโยชน์ของผักและผลไม้ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ เรื่องต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงผลไม้มาให้เด็กๆฟัง และให้เด็กๆร้องเพลงตามไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Indie Bomb Kids Channel.
ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้นั้นมีประโยชน์นานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม น้องๆหนูๆรู้จักกันไหม ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้หาซื้อได้ง่ายนานา ผลไม้นั้นมีหลากหลาย
Indie Bomb Kids Channel.
ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้ม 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 แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ผลไม้นั้นมีประโยชน์มากมาย ผลไม้นั้นมีคุณค่า ผลไม้มีวิตามินนานา ทานมากๆร่างกายแข็งแรง
ค่ะเด็กๆฟังเพลงผลไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในเพลงมีมีผลไม้อะไรบ้าง และเด็กๆมาดูของคุณครูสิคะว่า ผลไม้ของคุณครูจะเหมือนในเพลงที่เด็กๆดูไหมเอ่ยค่ะ เด็กๆมาดูผลไม้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างและคุณครูจะมาบอกว่าวิธีการรับประทานผลไม้ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะรับประทานผลไม้นะคะหนึ่งเด็กๆต้องล้างให้สะอาดก่อนรับประทานนะคะ อ่าแล้วก็ผลไม้บางชนิดจะต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานเช่นกล้วยนะคะเด็กๆทานทั้งเปลือกไม่ได้นะคะเด็กๆต้องปอกเปลือกก่อนลำไยอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆต้องปอกเปลือกก่อนนะคะถึงจะรับประทานได้ แต่ผลไม้บางอย่างล้างเสร็จล้างให้สะอาดแล้วสามารถรับประทานได้เลยอย่างเช่นสตรอเบอรี่ค่ะเด็กๆหรือว่า มะยมอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆล้างให้สะอาดและรับประทานได้เลยนะคะ ค่ะแล้วต่อไปเด็กๆลองชิมรสชาติผลไม้กันนะคะว่าผลไม้ที่คุณครูเอามาเนี่ยมีรสชาติอะไรบ้างอ่าดูตะกร้าแรกนะคะ จะมีลำไย กล้วย อ่าตะกร้านี้จะมีรสชาติที่หวานค่ะตะกร้าที่สองจะมีสับปะรด อะไรคะ ส้มโอค่ะแล้วก็ ส้มเขียวหวานตะกร้านี้จะมีรสชาติหวานหวานหรือว่าเราเรียกว่าหวานอมเปรี้ยวนะคะ อ่าตะกร้าสุดท้าย มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวนะคะกับมะยมอ่า ทีนี้คุณครูจะให้ หนูหนูน้องๆเนี่ยลองชิมดูว่า มันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยวตามที่คุณครูบอกไหมเอ่ยเดี๋ยวให้น้องไอศครีมกับน้องน้ำอุ่นลองชิมนะคะอ่าไอศครีมอยากชิมอะไรเอ่ย อ่าส้มไอศครีมจะชิมส้มอ่าเด็กๆดูนะคะว่าไอศครีมจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงเอ่ยอ่าไอศครีมชิมอ่าเอาแมสลงลูกอ๋อ โอ้โห อ่าไหนบอกสิคะรสชาติเป็นยังไง อ่าลองพูดดังๆสิคะลูกบอกบอกบอกเพื่อนบอกยังไงคะ
หวานอมเปรี้ยว
เก่งมากค่ะลูกอ่าน้ำอุ่นจะชิมอะไรเอ่ย อุ่นชิมอะไรลูก อ่า อุ่นชิมอะไรลูก อ่าชิมอะไรชี้ดิลูก อ่าอ่าอุ่นชิมอันนี้ก็ได้อ่ะ
มีเล็ก
อืมมีเม็ดด้วยอ่าเม็ดต้องเม็ดออกลูกอ่ะอ่าชิมอ่ะอุ่นเอาเอาเอาแมสลงอ่ะอุ่นชิมสิอ่าแล้วอุ่นจะบอกสิคะว่าลูกรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวค่ะมะยมมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนน้ำอุ่นบอกเลยนะคะส่วนส้มของคุณครูมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานอ่าส่วนรสชาติหวานตะกร้านี้รสชาติหวานอ่ะใครจะชิมอะไรอุ่นชิมอะไรคะ อ่ะลำไย ลำไยก่อนจะทานคุณครูบอกแล้วต้องทำยังไงก่อนคะ ใช่ค่ะเด็กๆต้องปอกเปลือกก่อนรับประทานนะคะลำไยอ่ะ อ่าน้ำอุ่นลองชิมซิเดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าลำไยมีรสชาติยังไง อ่าคุณบอกได้ยังเอ่ยรสชาติเป็นยังไงคะ หวานค่ะอ่าอ่าไอศครีมลองชิมอะไรลูก อ่ะลำไยอ่ะเราชิมลำไยเหมือนกันลำไยอ่ะลำไยต้องทำยังไงก่อนก่อนรับประทาน
ปอกเปลือก
ปอกเปลือกเก่งมากสุดยอดอ่ะปอกเปลือกก่อนนะคะ อ่า อ่ารสชาติเป็นยังไงคิมบอกเพื่อนๆสิ
หวาน
หวานค่ะอ่าลำไยมีอะไรด้วยต้องเอาออกมา เมล็ดเออเอาออกมาลูกเมล็ดทานไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวว่ามันติดลึกอ่ะ
เอามันติดลึกอ่ะแกะได้อ่ะค่ะอ่ะเด็กๆดูนะคะสรุปว่าผลไม้ที่คุณครูเอามา จะมีสามรสชาตินะคะหนึ่งรสชาติหวานค่ะสองรสชาติหวานอมเปรี้ยวแล้วก็สามรสชาติเปรี้ยวค่ะ อ่า
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรสชาติของผลไม้จากคุณครูยุไปแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะเด็กๆก็มาดูประโยชน์ของอันนี้ค่ะลูก ของผัก และ ผลไม้กันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรื่องบันดาลใจตอน กินผักผลไม้ใกล้โรค โรคภัยไข้เจ็บหลาย ๆ โรคนั้นเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้อง ทั้งการกินบางอย่างมากเกินไป หรือกินบางอย่างน้อยเกินไป โดยเฉพาะผักและผลไม้ ผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งจะช่วยให้ระบบภูมิต้านทานแข็งแรง และยังมีใยอาหารที่เมื่อไหลผ่านระบบทางเดินอาหาร จะทำหน้าที่เหมือนไม้กวาด ไปกวาดเอาของเสียต่างๆ ลงสู่ลำไส้ใหญ่ แล้วขับออกทางอุจจาระ ถ้าไม่สนใจกินผักผลไม้ให้มากพอจนเป็นนิสัยแล้วล่ะก็ อาการเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเข้าคุกคามเราได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน เมื่อขาดวิตามินและเกลือแร่จากผักผลไม้ ระบบต่างๆในร่างกายก็จะเสียสมดุล ขาดกากใยที่ช่วยกำจัดสารอาหารส่วนเกิน จนเกิดการสะสมนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการเกิด โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงโรคเบาหวานด้วย เมื่อลำไส้มีสิ่งหมักหมมมากเข้า ก็จะเกิดอาการท้องผูก เมื่อท้องผูกเป็นประจำ อุจจาระก็จะยิ่งแข็ง ขูดลำไส้ทำให้เป็นแผล เมื่อเรื้อรังนานเข้าก็กลายเป็นโรคมะเร็งลำไส้ในที่สุด ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ต้องกินผักและผลไม้ทุกวันนะครับ
หลักสำคัญในการเลือกกินผักผลไม้คือ หนึ่ง กินให้เหมาะสมพอดี โดยกินผักมื้อละไม่น้อยกว่า สอง ทัพพี ส่วนผลไม้ผลเล็กถ้าเป็นส้มควรกินประมาณ สอง ผล แต่ถ้าเป็นผลไม้ผลใหญ่อย่างเช่นมะละกอควรกินประมาณ ห หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำค่ะ และ สอง เลือกกินให้หลากหลาย เพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากกากใยและวิตามินที่ครบถ้วน การที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงจำเป็นต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ซึ่งหมู่ของผักผลไม้ก็เป็นหมู่ที่เราไม่ควรจะละเลยนะคะ
สำหรับกิจกรรมทบทวนในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอการรับประทานผลไม้ แล้วก็บอกรสชาติของผลไม้ที่เด็กๆรับประทานด้วยนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเรียนจบแล้วนะคะ อย่าลืมทำงานส่งคุณครูตามเวลาที่กำหนดนะคะ สามารถส่งงานได้ทางสองช่องทางนะคะ หนึ่ง ทาง Facebook นะคะ สอง ทาง ไลน์ นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ